เอาละครับนี่มาดูคู่เปิดหัววันนี้ครับผ่านตาชั่งไปที่เรียบร้อยแล้วอ้าวสวัสดีน้องชายแนะนำตัวคนทางบ้านหน่อยครับผม
สวัสดีครับ ปฎักชัยสินบีมวยไทยครับ
หรือเมื่อก่อนใช้สีเสื้ออะไร
ปากบางห้าเก้าครับ
ตอนนี้มียังมีอยู่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่มีเลยนะฮะตอนนี้เราซ้อมอยู่ที่ซินบีนะ
ครับ
วันนี้ซินบีมากี่คนสองนี่
สองครับ
คู่ปล้ำคู่ซ้อมในค่ายเป็นไงบ้าง
ก็เยอะอยู่
ปล้ำกับใครหลักๆ
ก็มี ฝรั่งแล้วก็ประตักหินประตักเอกเยอะอยู่
อ๋อ โอเคซ้อมกี่วันรอบนี้
ประมาณเดือนหนึ่งครับ
เราเป็นมวยประเภท
ก็ฝีมือ
กับไอ้ คู่ต่อสู้เคยเจอยัง
ยังครับ
เขาเห็นไหมเห็นคลิปเขาไหมเขายังไงเป็นสไตล์ไงเขาเป็นมวยประเภท
ไม่เป่า
ของเราอะ
เป่า เป่าฝีมือ
เข่าชนเข่านะเอารถสูงตรงไหนเอา
ร้อยหกสิบหกครับ
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุ
ห้าสิบสองห้าสิบสามครับ ยี่สิบเอ็ด
ผลงานสามไฟหลังไปไงบ้าง
ชนะทั้งสามไป
ชนะรวดเลยเหรอวันนี้ร้อยหกนี่ถือว่าโอเคไหมเคยชกมาหลายครั้งไหมร้อยหกนี่
ก็ได้อยู่ครับ
หรือว่าชกครั้งแรก
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกปกติ
ครั้งก่อนร้อยห้าครับ
อ๋อแต่จริงร้อยห้าน่าจะดีกว่าอันนี้มันใหญ่ไปนิดนึง
ครับ ครับได้
ต้องลองดูนะอ่ะลูกหลานจากจังหวัด
จังหวัดสงขลาครับ
อ่ะฝากก่อนรกล้าเชียร์หน่อยวันนี้ครับ
ฝากพี่น้องชาวสงขลาช่วยเป็นแรงวันนี้ก็สู้เต็มที่ครับ
โอเคขอบคุณครับผมสวัสดีครับน้องนี่ครับ นี่ จืดแล้ว
พายาม
โอเคเอาแนะนำตัวทั้งบ้านหน่อย
สวัสดีครับผมพายามทีบีเอ็มยิมครับ
วันนี้เจอใครครับ
ปฎักชัยครับ
เป็นไงเคยชกกันไหม
ยังครับ
ยังเลยเหรอเราวันนี้สูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆอายุปีนี้
ห้าสิบเอ็ดครับ สิบเจ็ดครับ
เคยชกที่นี่กี่กี่ครั้งละ
สามครับ
ส่วนมากจะชกคู่ไหนคู่ห้าคู่หกหรือว่าชกใช่ไหมวันนี้ขยับขึ้นมาหน่อย
ใช่ ครับ
คู่ต่อสู้มีอะไรบ้างไหมวันนี้คิดว่าดูคลุงดูคลิปก็ไหม
มี
ก็เป็นมวยยังไง
มวยฝีมือ
ของเราประเภท
เข่า
เราซ้อมอยู่ไหนเนี่ย
ทีบีเอ็มยิมครับ
กูปั้มเพียบไปนะวันนี้มากับคอปเตอร์เหรอ
ครับ
อ่าเราเป็นเราเจอมวยอย่างนี้เราต้องแก้ด้วยวิธีไงเจอเนี้ยเจอประเภทเนี้ย
ก็เดิน
เดิน
เดินชนครับ
อาวุธหลักของเราอะไร
เข่า
เข่านะคู่ต่อสู้เข่าได้ไหมหรือว่าไม่ใช่หรือฝีมือ
ไม่ใช่ฝีมือ
เข่าฝีมือเราเวลาเจอเราทำไงถีบหรือว่าหรือว่า หรือว่าล็อกคอหรือว่ายังไงหรือขวาง
ขวาง
ขวาง <laughs> ล่าสุดจบไปที่
กองทัพอากาศ
เป็นไงวันนั้น
ชนะน็อก
นั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยหกคน
ก็เวทพอดีพอดีนะต้องคุมไหมนี่
ครับ ผมครับ
กี่โลได้
สองกิโล
อ๋อนิดน้อยแล้วก่อนนั้นเป็นไงผลงาน
ชนะน็อกครับ
ชนะมากี่ไฟต์ทีนี้
สาม
โอ้ผมฟอร์มดีนี่ร้อยแสดงว่าร้อยหกนี่คือชนะมารวดเลย
ครับ ครับ
นี่เวทนี่ชอบไหม ต่ำวันนี้ยังได้ไหม
ได้
ถ้าตอนเย็นนี้น่าร้อยห้าน่าจะได้นะ
ได้
อ่ะลูกหลานจากจังหวัด
กระบี่ครับ
อ่ะบอกคนกระวี่เชียร์กันหน่อยคนนี้เชียร์เลย
ผมพยายามทีบีเอ็มยิมครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยครับ
เต็มที่
วันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
อ่าอยู่ค่ายในโกอีทน่าจะอ่าไอ